เดี๋ยว
สวัสดีครับผมพบช่อง YouTube บ่าวเต่าจอวะครับผม
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวเขาสิไปเที่ยววันที่สิบห้าเขาสิเอามาอยู่ไปกินน้ำเขา
นี่ครับ อันนี้
อดเอาจังน้อยก็เด้อ
เจ้าของสวนมาเองนี่ครับ
จ้า จ้า
นี่ครับมีแต่ลูก
จ้าจ้าเจียก่อน
ใหญ่ครับ ลูกค้าก็โทรมาซื้อแต่ว่าอันนี้ก็สิจองนะครับ วันวันที่ใดสิลงมาอีกวะเนี่ยอาทิตย์ ถามพ่อค้าครับ
บ่เกินยี่สิบ
บ่เกินวันที่ยี่สิบ
มันทางสองไม้มาเลือกเอา
พ่อค้าว่าสิลงมาอีกครับบ่เกินวันที่ยี่สิบเด้อครับ
แต่น้อยนั่นมันมาน้อยนี่
ไม่ได้เหนื่อย
คือรอบนี้ก็มีคนสั่งแล้วครับผู้ใด ติดใจในเนื้อในรสชาติครับผม นี่ครับ ทุเรียนหมอนทอง จันทบุรี อันนี้ก็เป็นช่วงแกะเป็นช่วงแกะเนื้อนะครับแกะเนื้อแกะเนื้อส่งให้ลูกค้าครับลูกค้าโทรมาจอง เบิดแล้วครับนี่สิบห้า สิบห้ากล่องสิบห้ากิโลครับแต่เนื้อ แต่เนื้อขายอยู่กล่องละ สี่ร้อย ห้าสิบนะครับ แต่ถ้าขายถึงหน่วยถึงนั่นก็ โลละร้อยสามสิบบาทครับ
มันรับประทันนี่ครึ่งเลย
เดี๋ยวพวกเราเนาะกินมาเลยบ้าง
มีโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นส่งฟรีครับผม นี่ก็ต้องแกะเนื้ออยู่ครับ พ่อค้าแกะเนื้อให้พี่ให้น้อง แกะแต่เมื่อวานครับเบิ่งเปลือกครับผม ทุเรียนสามร้อยสี่ร้อยโลครับ ขายมื้อ มื้อหนึ่งเบิดเมื่อวานพ่อค้าแกะก็บ่ทันครับพี่น้องมาหลาย โทรมาสั่งเรื่อยๆเลยครับ
เนี่ยไหม เปิดตัวอย่าง
นี่ครับเบิด อันนี้ลูกค้าบ้านใหม่ชัยพจน์บ่สั่งจั่งซี้
แม่นแม่น
อืมลูกค้าบ้านใหม่ชัยพจน์ครับสั่งใส่กล่องสิบห้ากล่องครับ
ลูกค้าประจำอยู่ไทยกินนำกันล่ะ
เดี๋ยวสิมาเอาครับผม กำลังแกะถึงลูกค้าในบ้าน วานนี้แกะก็บ่ทัน
มันบ่รับว่ะ
ผู้ใด
มันบ่เอาเลย บ่เอาก็
ผู้ใด
อ่าโทรบ่ติดหรือเปล่าเนี่ยติดติดติดอยู่
ดีแล้วเว้ย
นี่ครับ
มันสร้างไว้แต่อยู่สวนพู้นเนาะ
เนื้อนิ่มๆพูสวยๆครับได้เจ็ดขีดแปดขีดแล้วครับ รสชาติดีครับถึงพูบ่ใหญ่แต่รสชาติดีครับอืม
ผู้นี้เขาพุ่นเนาะอันนี้พาเนาะ
ชิมกันได้ครับ แกะกันสดๆ
YouTube สิครับ
ครับผม ใส่ทุเรียนก็
YouTube เปิดมา
ใส่บักทุเรียนครับหน่วยใหญ่ก็ใส่เจ็ดโลหกโลห้าโล แล้วแต่ส่ำคนนะครับผู้น้อยผู้ใหญ่ ใส่โลกว่าสองโล มีเบิดครับ
มานี่พ้น
บ่าวนิพนธ์บ่ทันได้มาบ่าวนิพนธ์อยู่บ้านเมียอยู่
ว่าไหนก็ไปอยู่เนาะ
มันมาแล้วมันไปพุ่นเลยบ่ทิศกิโลนึงปู
โอ้เดี๋ยวเรา
คือบ่ซ้อมไก่วะ
สวยๆบ่มีเด้
มื้อซ้อมไก่เฮาก็เฮียอีกแล้วเนาะ
ไอ้บ่เบิ่งอ่ะไม่เหมือน
เออ นี่
นี่พ่อค้าแถมครับโลหนึ่งขีดเด้อครับนี่กล่องไม้นี่เพิ่งลูกค้าสั่งสิบห้ากล่องเพิ่งได้แค่กล่องเดียวนะครับแต่จักสิได้บ่ได้บุเพราะว่าเพิ่นก็มาเอาเรื่อยๆครับพี่น้อง
อืมเบิดเนี่ย
<laughs> อันนี้เบิดก่อน
เบิดวันน่ะ
ผู้ใดมาช้าเหลือแค่นี่ครับสิได้พอสิบห้ากล่องมั้งพี่น้อง
กระดาษกระเบิด
เบิดสิ
ได้พอสิบห้ากล่อง
โดนเนาะ
เอาทุเรียนมาหลายหด กองน้อย
บ่หลายเด้ส่ำนี้
รถที่บีบบ่น้อยเด้อทุเรียนเนี่ย
แม่นเอามาห้าร้อยโลก็เบิดเด้นี่
เบิด
อันนี้เอามาน้อย ลูกค้าหลายครับ
เหลือเก็บอีกจนหุ่นไหนบ่
สอง เอาไปนี่ตัดเลย
ออกส่งลูกค้าเพิ่งได้กล่องเดียวครับสิบห้ากล่อง ค่าสั่งหลายครับ จากสวน เอ เจ ทุเรียนจันทบุรีจากสวน เอ เจ เบอร์โทรไหม
บอกเกมบอก
เจมเบอร์โทรก็ ศูนย์หยัง
ให้ตัวหก
นี่นี่นี่ นี่นี่ครับ เบอร์โทรสวน เอ เจ ครับพ่อค้าเจ็บคอครับพี่น้อง โทรสั่งได้ครับเพราะว่าประมาณวันที่ยี่สิบ ก็สิมีคนลงมาเขตนี้ครับอำเภอเขตอำเภอนาโพ บ้านใหม่
อืม
หนองสองห้องครับสั่งได้ครับผม เพราะว่า
บอกเบอร์ไป
สิลงมาอีกครับ
หรือว่าติดตามทาง
เอาครับ
Facebook ได้
อันนี้เบอร์โทรโทรเลยครับ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าแปดสี่นี่ครับผม
ไปพิมพ์เป็นตัวเลขกันนี่ตัว
ครับผม
หรือว่าติดตามทาง Facebook เด้อที่ประกอบ
ติดตามทาง Facebook ยังก็ Facebook เจ้าอ่ะ ชีพกรวะ
เออที่ประกอบ
สวน เอ เจ ครับ สั่งได้ล็อตนี้น่าจะหมด
ท่านได้กดติดตามช่องเขาเนี่ยช่องไหนก็โมโหเลย
เบาต่อจอยังวะ
เมาลึก
เอ้ย
เมาลึกลับ
อืม
เกมแซดเขาว่าให้เด้อ
นี่นะครับ สั่งได้ครับเพราะว่ามื้อนี้มาอันนี้มาขายสงกรานต์ครับสามร้อยกิโลเบิดแล้วครับผม
พี่บาทถือไปพี่บาทเนี่ย
ลูกค้าตอบรับดีมากๆ
คือแล้ว
สามร้อยโลขายแค่มือเดียวเบิด เพราะลูกค้านาโพบ้านใหม่หนองสองห้องครับผู้ที่เคยกินชิมเคยกินรสชาติครับผม
แล้วเอาไป
นี่ครับเหลือส่ำนี้นะครับกำลังแกะให้ลูกค้ามันเบิดครับ เห็นแล้วโทรสั่งเลยครับประมาณวันที่ยี่สิบ เด้ขึ้นมาอีกอยู่ครับ
เฟซบุ๊กกูบุรีรัมย์ว่า
แกะแต่เนื้อโลละสี่ร้อยห้าสิบถ้าซื้อเป็นลูกโลละร้อยสามสิบ แจ๋ว
รับประกันเนื้อพร้อม
อืมรับประกันเนื้อคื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 อเขานั่นล่ะเนาะ <laughs> เออชิมได้เออชิมได้
กินก่อนจ่าย บ่ถึกบ่ต้องออกจากบ้าน
<coughs> ถ้ามาฮอดบ้านนี่ชิมได้ มาชิมเลย ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวด้วยครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ